เราจะไปส่งโมคคัลลานะ เป็นครั้งสุดท้าย
อนิจจาวต สัง
โมคคัลลานะรับใช้สำนักมามากแล้ว เราไม่ควรส่งเขาด้วยน้ำตา โมคคัลลานะ ไร้ความกลัวเหมือนเปลวไฟ กล้าหาญและตรงไปข้างหน้า พวกเจ้าจะได้แรงบันดาลใจจากชีวิตของโมคคัลลานะ ผู้รอบรู้อย่างโมคคัลลานะ จะไม่มีวันตาย เขาจะอยู่ กับเราเสมอเป็นเหมือนแหล่งพลังงาน สร้างเจดีย์บรรจุอัฐิของโมคคัลลานะ ให้เขา เป็นที่ระลึกต่อไปในภายภาคหน้าด้วยเถิด พวกเจ้าเนอะ ทำตามศีลห้ากันหรือเปล่า
ทำครับ
ทำค่ะ
งั้นวันนี้ พวกเจ้าจะต้องสาบานตนว่า เราจะต้องมีเมตตา ต่อลูกหลานของเรา ว่าเรานั้นจะมีเมตตา ต่อผู้อาวุโสของเรา ว่าเรานั้นจะเห็นใจ คนที่พยายามจะใช้ชีวิตอยู่ และคนที่อ่อนแอ ไม่ว่าพวกเขาจะแย่แค่ไหน เราจะต้องมีเมตตาต่อพวกเขา จำไว้ว่า ชีวิตของเรานั้น ต้องผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาแล้วเช่นกัน
พุทธะ บางครั้งเราก็กลับไปทำเรื่องไม่ดีและทำเรื่องอื่นๆแบบไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าหากเจ้านั้น รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำ และเจ้ายังอยู่อย่างถ่อมตัว เจ้าจะแก้ไขตัวเองได้โดยปริยาย จงจำไว้ ว่าคิดแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้น หากความคิดเราแย่ การกระทำก็แย่ด้วย ความทุกข์จะตามติดเราเหมือนเงา เหมือนรถเข็นที่ถูกลากไป ในทิศทางเดียวกับโคกระบือ และถ้าหากว่าเรานั้นคิดดีแล้ว การกระทำของเราก็จะดีด้วย และเมื่อนั้น ความสุขก็จะติดตามเราไปเสมอ ท้ายที่สุดแล้วมีแค่สามสิ่งเท่านั้นที่สำคัญ หนึ่งคือ เรารักทุกสิ่งด้วยหัวใจไหม ข้อ 2เรามีชีวิตอย่างสมบูรณ์ไหม และข้อ 3เราจะ ละทิ้งทุกสิ่งไปได้ไหม
พุทธะ เสมอจันมาจากนารกร และมีข่าวท่านสารีบุตรมาแจ้งแก่ท่านด้วย
เป้าหมายของเราคือการ หาเป้าหมายของชีวิต และเมื่อหาพบแล้ว จงเสียสละทั้งหัวใจ และวิญญาณของเราเพื่อบรรลุมัน มีข่าวอะไรจากสารีบุตรเหรอเสมอจัน
อาจารย์ท่านสารีบุตรบรรลุนิพพานแล้ว หลังจากถึงเมืองนาลา เขาดูแลแม่ตัวเองทั้งวันทั้งคืน แต่แม่ของเขาก็สิ้นไป เขาเลย ตัดสินใจเข้าสู่นิพพาน เขาเรียกข้าไปบอกว่า หลังเข้าสู่นิพพานแล้ว อัฐิของเขา กับบาตรของเขา และสังคติของเขาให้นำมาถวายแด่ท่าน อาจารย์ท่านสารีบุตรบอกว่าเขาจะลาจากโลกนี้ ก่อนที่พุทธะจะเข้าสู่นิพพาน
พุทธะ ตอนข้ารู้ว่าท่านสารีบุตรเข้าสู่นิพพาน ข้าตกใจมากจริงๆราวกับร่างเป็นอัมพาต ในใจของข้าว่างเปล่า มันมีผลกระทบกับข้ามาก
อานนท์ การเข้าสู่นิพพานของสารีบุตรนั้น มันทำให้เจ้า ลืมปณิธาน ลืมความรู้ ลืมความเข้าใจ ลืมการทำสมาธิ และทุกอย่างแล้วอย่างนั้นหรือ
เปล่าพุทธะ ไม่ใช่แบบนั้น ตอนที่ท่านสารีบุตรยังอยู่ เขาใช้ชีวิตในศาสนา เขาชี้แนะภิกษุทั้งหลาย เขาสอน และกระตุ้นพวกภิกษุ แต่พอท่านโมคคัลลานะท่านสารีบุตรเข้าสู่นิพพานสำนักก็ว่างเปล่า ท่านไม่แสดงออก แต่ข้าแน่ใจว่าท่านต้องเสียใจอยู่ลึกๆแน่
เจ้าลืมแล้วอานนท์ จำได้ไหม เราเคยพูดไว้ว่า ความตายติดตามการเกิดเหมือนกับเงา คนที่เราพบเจอ จะต้องจากกันวันหนึ่ง ทุกศาสนาล้วนต้องตาย อย่ายึดติดกับมัน ชีวิต ความตาย การเกิด และการดับ เจ้าต้องอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ สารีบุตรเหมือนกับกิ่งไม้ที่มีขนาดใหญ่ เขาอุทิศตนทั้งชีวิตของเขา เพื่อหล่อเลี้ยงต้นไม้ทั้งต้น กิ่งไม้นั้น ก็ยังติดอยู่กับต้นไม้ ต้นไม้คือสำนักของภิกษุสงฆ์ ที่กำลังไปสู่ความจริงอันสูงสุด และยื่นออกไปหาเหล่าชาวบ้านด้วย อานนท์ หากเจ้าลืมตาจะเห็นว่า สารีบุตร อยู่ในต้นไม้พวกนี้ บนดวงจันทร์